ครับก็สวัสดีคุณผู้ชมกลับมาอีกคลิปหนึ่งนะครับสำหรับ Digital Tamer Reborn นะครับหลังจากที่มีคนเข้ามาถามว่า Digimon เนี่ยอยู่ดีๆกลายเป็นไข่เนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรบ้างนะครับ ซึ่งบางทีนะครับใน Digimon ของเราเนี่ยการที่อยู่ดีๆน้องจะกลายเป็นไข่ได้เนี่ยมันก็มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเหมือนกันนะครับ คืออยู่ดีๆก็กลายเป็นไข่เลยโดยที่ เงื่อนไขบางเงื่อนไขก็ไม่ได้เกิดขึ้นนะครับซึ่งไอ้ตรงนั้นนะผมเองก็ยังตอบไม่ได้นะครับว่ามันเกิดขึ้นจากอะไร แต่ทีเนี้ยมันก็ยังมีสถานการณ์ที่มันตรงตามเงื่อนไขแล้วมันจะกลายเป็นไข่ ซึ่งวันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงประเด็นนั้นกันนะครับ เพื่อที่จะทำให้คุณผู้ชมเนี่ยหลีกเลี่ยงสถานการณ์การที่ Digimon ของเราจะกลายเป็นไข่ นะครับ ซึ่งสถานการณ์แรกเลยหลักๆที่เราจะเจอกันก็คืออายุของ Digimon นะครับ นั่นคือ age นะครับ อายุของ Digimon เราจะเห็นว่า1/100 คือ Digimon ตัวนี้มีอายุ 1 วัน จาก 100 วัน 100 เนี่ยนะครับคืออายุขัยของ Digimon ตัวนี้ที่จะสามารถอยู่ได้นะครับซึ่งหากว่ามันครบ 100/100 เนี่ย Digimon ของเราก็จะ กลับกลายเป็นไข่นะครับ วิธีการที่จะทำให้น้องไม่กลายเป็นไข่ก็ง่ายมากๆนะครับ เราก็แค่เข้าไปใช้ไอเทมนี่ครับ Fruit of Life หรือว่าอะไรก็ได้ ให้ลดจำนวนอายุของ Digimon หรือจะเป็นการเพิ่มอายุขัยก็ได้นะครับ ซึ่ง Digimon ปกติเนี่ยเขาจะมีอายุขัยอยู่ที่ประมาณ 50 วันนะครับ อย่างเงี้ยแล้วผมใช้ไอเทมที่ได้จากการไปฟาร์มใน dungeon หรือว่าอะไรมาอย่างเงี้ยนะครับ เราก็เอาไอเทมพวกนั้นมากดใช้แล้วเราก็จะได้อายุขัยเพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งไอเทมที่ผมใช้ในการเพิ่มอายุขัยก็จะมี ไอเทมนี้นะครับ หลักๆเลย เนี่ยนะครับเขาจะเพิ่มอายุขัยของ Digimon ขึ้น 1 วันนะครับ เราต้องทำความเข้าใจก่อนนะว่าอายุขัยกับอายุ Digimon ไม่เหมือนกันนะครับ อายุขัยคืออายุสูงสุดที่ Digimon จะสามารถ ใช้ชีวิตอยู่ได้ ส่วนอายุของ Digimon คือจำนวนวันที่ Digimon ของเราใช้ชีวิตอยู่นะครับ การเพิ่มอายุขัยคือใช้ไอเทมที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ ส่วนการลดอายุ Digimon ก็คือใช้ Fruit of Life นะครับFruit of Life สามารถหาซื้อได้ เนี่ยนะครับ1ชิ้น 5 ล้านบาทนะครับ5 ล้านบิตโทษทีครับ ไม่ใช่ 5 ล้านบาท 5 ล้านบิต ในเกมนะครับ ก็ สามารถรีเซ็ต อายุของ Digimon ได้ ต่อไปเงื่อนไขอะไรที่ทำให้ Digimon ของเรากลายเป็นไข่อีกนะครับ ก็คือการที่ Digimon ของเราตายนะครับ ซึ่งการที่มันจะตายได้เนี่ย อย่างเช่น การที่เราเลี้ยงอยู่หรือเราไม่ได้ทำความสะอาด ไม่ได้กดใช้ไอเทมพวกนี้นะครับ ห้องน้ำหรือกัดเวลาน้องถ่ายอุจจาระหรือว่าอะไรพวกนี้ แล้วเราไม่ได้ทำความสะอาดเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้ตัวของ Digimon เราเนี่ยค่อยๆเขียวขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งมันยากมากนะครับ มันต้องแบบสกปรกจริงๆอ่ะ มันถึงจะตัวสีเขียวแล้วเราก็ถ้าเราให้ยาตัวนี้ไม่ทันนะครับ มันก็จะเกิดการ กลับกลายเป็นไข่ก็คือตายนั่นแหละครับ ซึ่งเงื่อนไขอื่นๆอีกก็มีอีกนะครับ ก็ลองไปศึกษากันดู แต่หลักๆเลยเนี่ยที่คนเราจะพลาดกันก็คือ 2 วิธีการที่ผมพูดมาก็คือ 1 คืออายุไข 2 คือการทำความสะอาดของ ห้องของดิจิมอนเรานะครับ ก็คืออย่าลืมเก็บกวาดห้องอีกอย่างหนึ่งคือการลืมให้อาหารนะครับเนี่ยอย่างตอนเนี้ยน้องหิวก็อย่าลืมให้อาหารน้องด้วยนะครับ ก็มีโอกาสตายได้นะครับ หลักๆจะมี 3 อย่างเท่านี้นะครับ เดี๋ยวยังไงใครสงสัยอะไรก็ พิมพ์คอมเมนต์ไว้เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะลงไปตอบให้ทำคลิปสอนอะไรก็ว่าไปนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ